ขอความเจริญในพระสัทธรรม จงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน ในระยะหลายๆปีที่ผ่านมา ก็เห็นว่า เมื่อมีครูตีนักเรียน เกิดเป็นเรื่องราวใหญ่โตถึงขนาดไล่ครูออกฟ้องร้องกัน ข่าวเคืออะไรก็เอาไปลงกันวิจารณ์กันมากมาย แล้วก็มักจะบอกว่าลูกฉันฉันยังไม่ตี อยากจะบอกท่านผู้ชมทั้งหลายเรื่องรอยไม้เรียว เป็นข้อคิดเตือนใจดังนี้ว่า ผู้ปกครองทั้งหลายจ๋า อาตมาขอกล่าวสอน อาจารย์ย่อมบั่นทอนนิสัยศิษย์เป็นพิษภัย ด้วยกิจคือการงานหรือด้วยการแห่งเรียวภัย ไล่ชั่วตัวจันไล หวังศิษย์ได้เป็นคนดี หากศิษย์คิดแต่ชั่วหลงเมามัวมั่วบัดสี อาจารย์ไม่หานตี อย่านับถือคืออาจารย์ หากศิษย์ผิดมากเรื่อง กบินเมืองโทษประหาร ลูกศิษย์ผิดสามานโทษอาจารย์ไม่อบรม อาจารย์ลงโทษศิษย์ คงไม่คิดจะเข็นข่ม ระเบียบอันเฉียบคมดัดนิสัยให้ตรงทาง ถ้าผู้ชมจำไว้ไอ้การไม่ตีลูกไม่ตีลูกลูกท่านไปโรงเรียนออกสังคมลูกท่านเป็นอย่างไรไอ้ที่ติดคุกสุกตารางนะเพราะพ่อแม่ไม่ใช่หรือ เพราะระเบียบของกระทรวงไม่ใช่หรือเพราะคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วไม่ใช่หรือ แล้วมาถึงวันนั้นถึงวันที่ลูกท่าน ติดคุกสุกตารางโทษใครล่ะ ไปดูเถอะคนที่เป็นปฏิบัติต่อครูนะลูกศิษย์ที่เถียงครูนะ อยู่ในคุกซุกตารางทั้งนั้น พ่อแม่ทั้งหลายเอ๋ยฟังพี่เปรยขอเอ่ยอ้าง ฟังครูดูเสียบ้างอย่าเข้าข้างลูกเรื่อยไป พ่อแม่แห่ไล่ครูท่านเคยรู้มาบ้างไหม ลูกท่านมันอย่างไร ครูจึงได้ลงโทษท่าน ลูกท่านมันอย่างไรครูจึงได้ลงโทษท่าน ร้อนเร่าเข้าข้างลูกผิดหรือถูกก็ลูกฉัน ดื้อลูกจึงดื้อดึงดัน จนพัวพันถึงขั้นเลว คบเพื่อนเถื่อนอันธพาลทำสามานกันแหลกเหลว ใครผลักลูกตกเหว คนคนนั้นท่านใช่ไหม คนคนนั้นท่านใช่ไหมท่านทำร้ายลูกท่านใช่ไหม ท่านว่า ดุดาตี มันเคยที่เชื่อเมื่อไหร่ หนีออกจากบ้านไปสร้างเวรกรรมระยำบอน ตัวท่านเป็นพ่อแม่เนี่ย มันเคยเชื่อท่านเหรอ หนีออกจากบ้านไปสร้างเวรกรรมระยำบอน เมื่อลูกตัวชั่วช้าใครกันหนาไม่สั่งสอน น้ำตาไหลเปียกหมอนนอนจม น้ำตาไหล เปียกหมอนนอนร้องไห้ใจระทม พ่อแม่นอนแช่ทุกข์ลูกในคุกก็ขื่นขม ครอบครัวก็ล่มจม จึงรู้ค่าครูอาจารย์ เรียวเอ๋ยโอ้เรียวไผ่ ลงโทษใครใช่ประหาร มีไว้ไล่สันดานอันธพาลสถานเรียน เพราะฉะนั้นอย่าดูถูกแม่เรียว และอย่าทำร้ายครูเพราะนั่นคือการทำร้ายลูกของท่าน